สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียนะคะ เราก็ยังคงมีไอเดียดีๆนะคะ หรือว่าเมนูเด็ดๆ ที่เพื่อนๆสามารถนำไปประกอบอาชีพได้เนี่ยมาฝากเพื่อนๆกันทุกๆวันเลยนะคะ ซึ่งเมนูที่เรานำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้ต้องบอกเลยว่าพิเศษมากๆเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้เชฟแว่นไม่ได้เป็นคนพาเพื่อนๆทำนะคะ แต่ว่าจะเป็นเจ้าของร้านเจ้าของกิจการมาพาเราทำเองเลยนะคะ เมนูที่เราจะพาเพื่อนๆมาทำในวันนี้ก็คือสลัดโรล ถ้าถามว่าขายดีขนาดไหนก็ต้องบอกเลยนะคะว่ากำไรดีถึงขั้นว่าแม่ค้าคนนี้ใช้ครีมลาแมนะคะ แล้วก็ของใช้เนี่ยแบรนด์เนมล้วนๆนะคะ แสดงว่ากำไรดีมากๆใช่ไหม น่าทำตามแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมช่วยกันกดไลค์ไว้เยอะๆนะ ถ้าเกิดว่ายอดไลค์เยอะๆ เดี๋ยวโอกาสต่อไปเราจะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำน้ำสลัด7สี7รสชาติกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช anel เราไว้ด้วยค่ะ เพราะว่าเรายังมีเมนูดีๆมาฝากเพื่อนๆกันทุกๆวันเลยค่ะ การสอนในวันนี้จะไม่ใช่แบบวิชาการจ๋านะคะ แต่ว่าจะเป็นการทำไปพูดคุยกันไปสนุกสนานนะคะ สไตล์เพื่อนๆ สไตล์คนกันเองนะคะ เอาล่ะ ถ้าอยากรู้แล้วว่า เอ๊ะ เขาทำยังไง ถึงได้กำไรมากมายถึงขั้นใช้ครีมลาแมกระปุกเป็นหมื่นได้ ก็เข้าไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
แป้งแช่น้ำก่อน แค่ชุบน้ำเฉยๆอีกสักปุ๊บมันก็จะนิ่มแล้วก็มาวางไว้บนเขียง เฮ้ย ถ้ามือแม่ครัวกดสดทำไมวะ ปึ๊บนะคะ
สดไปเดี๋ยวตัดออกให้
แล้วก็ วางค่ะ
เฮ้ย ไม่ต้องรอมันนุ่มเลยเหรอ
วางก่อนไง เดี๋ยวกว่าจะวางเสร็จมันก็จะนุ่มแล้ว
อ๋อ
นี่ก็ให้มันปิ้นออกมานอกแป้งหน่อย จะได้สวยๆ แล้วก็จะได้เป็นปูอัดไปก่อน
แล้วบอกเอาถุงมือมาแต่ไม่ใช้ถุงมือ
นะคะไม่ใช้แล้วพี่ มันต้องเป็นถุงมือหมอ อันนี้มันไม่ถนัด ใส่แตงกวาไป2อัน แล้วก็คอยเช็คแป้งว่ามันนิ่มหรือยัง ถ้านิ่มแล้วเราค่อยห่อ ถ้ายังไม่นิ่มก็ยังไม่ต้องห่อไว้ก่อน ก็มีเนื้อสัตว์ที่เราตอนแรกใส่ผักไปก่อนค่ะ แล้วก็ใส่เนื้อสัตว์ที่เราต้องการ แล้วก็ใส่แตงกวา ถ้ามีแครอทก็ใส่แครอทไปหน่อยก็ได้ แล้วแต่
ถ้าเกิดจะใส่พวกผักชีลงไปด้วยได้ไหม
ได้ค่ะ มันก็จะเป็นเมี่ยงค่ะ เป็นพวกผักชีฝรั่ง มีตะไคร้ซอยอะไรพวกนี้ค่ะ ก็จะเป็นเมี่ยง เป็นลุยสวนพวกนี้ได้ค่ะ ทำไมคะ นี่เร็วไปเหรอคะ เร็วไปเหรอ ร้อย
ระหว่างที่ดูแม่ค้าคนสวยกำลังม้วนอยู่นะคะ เราจะมาบอกในส่วนของส่วนผสมที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมแล้วกันเนาะ ก็จะมีเป็นผักกรีนโอ๊กนะคะ มีแตงกวาซึ่งเราจะหั่นเป็นแท่งๆแบบตามที่เพื่อนๆเห็นเลยนะ แล้วก็มีแผ่นแป้งปอเปี๊ยะเวียดนามค่ะ ซึ่งยี่ห้อที่แม่ค้าคนสวยคนนี้ใช้เนี่ยเขานำเข้ามาเองเลยนะคะ เหนียวนุ่มกว่าแผ่นแป้งทั่วๆไป แล้วก็ให้เพื่อนๆดูนะว่าเขาไม่ได้จุ่มน้ำนานนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าจุ่มน้ำนานเดี๋ยวมันจะเละนะคะ พอเก็บไว้นานๆแล้วมันก็จะแฉะๆไปเลย ก็ให้เพื่อนๆดูวิธีการตามนี้เลยเนาะ ส่วนไส้นะคะก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ อาจจะใช้เป็นหมูยอก็ได้ ปูอัดก็ได้ แฮมก็ได้นะคะ แล้วก็ทูน่าก็ได้นะคะ หรือจะพลิกแพลงเป็นอย่างอื่นแล้วแต่ชอบได้เลยค่ะ ส่วนน้ำสลัดเดี๋ยววันหลังจะมาสอนเพิ่มเติมให้เนาะ
Okay.
ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะคะ จะเห็นว่าเขาจะเอานิ้วแตะๆดูที่แป้งนะคะ ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ามันยังแข็งๆอยู่ เขาก็จะเอานิ้วเนี่ยไปแตะน้ำนิดนึง แล้วก็มาลูบๆเพิ่มแค่นิดเดียวเองนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าอย่าให้มันแฉะเกินไป ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะเก็บไว้ไม่ได้นาน พอเก็บไว้แบบสมมุติว่าเราทำเช้า บ่ายๆมามันก็จะแบบเละๆแฉะๆไปเลย แล้วเวลาม้วนก็คืออย่าให้มันแน่นเกินไป หรือว่าอย่าให้มันหลวมเกินไปค่ะ เวลาม้วนก็พยายามเอานิ้วนะคะ ช่วยๆตลบผักนะคะ ค่อยๆจัดทรงไปเรื่อยๆค่ะ ต้องใจเย็นๆนะคะ ในขั้นตอนของการม้วนนะ มันจะสวยหรือไม่สวยอยู่ที่ตรงนี้แหละ ถ้าเกิดว่าเราทำสวยๆ มันก็จะดูดี ทำให้เราสามารถเอาไปขายแพงๆได้ค่ะ ขายมากี่ปีแล้วอะ
10 ปีค่ะ โอ้ มีดคมมากค่ะแป๊บนึง นี่ค่ะ เราจะได้แล้ว เห็นไส้ยัง โอเคเนาะ โอเคยัง ต่อไปก็จะเป็นไส้หมูยอ ยังไม่ได้ค่ะ รอนะพี่เนาะ เราไปร้องเพลงรอกันก่อนนะพี่ ถ้ามันยังไม่นิ่มนะคะ เราก็เอาน้ำมาลูบลูบลูบค่ะ
ไส้ไหนขายดีสุดคะ
ไส้ปูอัดค่ะ
ไส้ปูอัดดิฉันก็ชอบเหมือนกันนะคะคุณ
ใช่เพราะมันทานง่ายค่ะ ส่วนใหญ่คนก็จะรู้จักปูอัด
แล้วคนเขาไม่รู้จักหมูยอกันเหรอ
รู้จักแต่เขาก็จะทานกันน้อยไง หมูยอเขาจะคิดว่าแบบผัดกะเพราทำกับข้าวอาหารคาวอะไรเงี้ย เขาจะไม่ชิน
ไส้
เอาหมูยออีกไหมพี่ หรือเป็นทูน่าเลยแฮมเลยเนาะพี่เนาะ
ทูน่าแฮมเลย
ทูน่า
อย่าสั่นสิตากล้องอ่ะทำไมตากล้องมือสั่นน่ะ
มือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขินเขินเขิน
ทูน่านี่มันเสียง่ายไหมอ่ะ
ทูน่าเสียง่ายอยู่นะคะ ไม่ควรข้ามวันค่ะ
ถ้าเกิดทูน่านี้เราใส่น้ำสลัดลงไปด้วยได้ไหม
ได้ค่ะ แต่มันไม่ควรเพราะว่าผักมันจะสลด
เพื่อ
เพราะว่ามันจะเปียกไง
อืม
เออ มันก็จะแฉะไงพี่ ทำให้คำของสลัดมันแฉะค่ะ
อืมฮึ
ถ้าใส่น้ำลงไปด้วยอะค่ะ
อืม
แล้ววันวันหนึ่งนี่ขายอยู่ประมาณกี่กล่อง
ประมาณ70กล่องค่ะ
เฉพาะโซสลัดโลเหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่รวมสลัดถุงนะ
ไม่รวมสลัดตักค่ะ
สลัดถุงอีกเป็น400-500ถุงนู่น
สาธุเจ้าค่ะ ว่ามันจะมีปัญหาของการขายสลัดก็คือมันจะมีช่วงฤดูกาลที่ผักขาดตลาด ผักแพงฤดูร้อนเนี่ยค่ะ
ฤดูไหนคะ
กับฤดูฝน ผักไม่สวยอะไรพวกเนี้ยค่ะ
เดี๋ยวนะคะเพื่อน
สวยปะ สวยยังพี่ สวยไหม แล้วก็ถ้าไส้แฮมนะคะ เราจะโชว์ความเป็นแฮม เราจะไว้แฮมข้างนอก ไม่ได้ไว้แฮมข้างใน
อ
เหมือนทุกืไส้ที่ผ่านมา
ม
แล้วแฮมหมูกับแฮมไก่อันไหนอร่อยกว่ากัน
มันอร่อยคนละแบบ แล้วแต่คนชอบเลย ถ้าอิสลามก็จะทานแฮมไก่ก็ได้ แล้วก็แปะไว้ก่อนอย่างนี้ข้างนอก แล้วค่อยวางผัก
แล้วทำไมไส้อื่นเราไม่เอาไว้ข้างนอก
ก็ทำได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าปูอัดมันเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะพอไปวางข้างนอก texture มันจะไม่สวยมันจะไม่แบบ
มันจะปุ่มตะป่ำใช่ไหม
ใช่ค่ะมันจะเป็นเหลี่ยมอะค่ะจะเป็นเหมือนคนเหลี่ยมจัดอะไรเงี้ยไม่ควรค่ะ
โอ้ไม่น่าเล่นนะมุกเนี่ย
พยายามห่อให้มันแน่นๆนะคะมันจะได้ไม่หลุด สวยไหมพี่ดู นี่เป็นไง
อือฮึ
เป็นไงเห็นแฮมมันก็จะสวยงาม
แต่ถ้า
ผักต้นหนึ่งห่อได้กี่อันอ่ะ
ประมาณ 5 คำ ต้นใหญ่เล็กไม่เท่ากันนะแล้วแต่เราก็ใส่ผัก
อันนี้ถือเป็นต้นกลางๆอ่ะ
ใช่ประมาณ5 คำสวยไหมพี่ดู
แล้วต้นกลางๆต้นหนึ่งประมาณ
ต้นเหรอคะ มันเขาขายเป็นกิโลอะค่ะ
กิโลนึงได้ประมาณกี่ต้นอ่ะ
โลนึงก็มีประมาณ12 ต้น โลละตอนนี้ก็โลละ100 บาทค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ตอนนี้ผักมันไม่ค่อยแพงแล้ว แต่ถ้าแพงก็ราคาอัพขึ้นไปถึงโลละ150 150 190 บาทนี่คือมันรวมรากด้วยนะเราต้องมาตัดรากทิ้งเองนะ
ปลูกเองไง
ปลูกเองไม่ได้หรอกจะปลูกเองไงมันไม่พอขายวันหนึ่งใช้ตั้งกี่เท่าไหร่มึงต้องมีฟาร์มขนาดใหญ่แค่ไหนมันถึงจะพอขายทุกวันแล้วผักอันนี้มันใช้เวลา45 วันในการเก็บผลผลิตได้อะคิดดูมึงต้องมีพื้นที่เท่าไหร่อะ
ว่าหมูห่อ
ขนาดที่บ้านนี้รับยังรับหลายฟาร์มเลยฟาร์มหนึ่งก็ไม่พอต้องให้มาส่งหลายๆฟาร์ม
ถ้าเกิดมีหมูสับนี่ก็ใส่โรยได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ใส่หมูสับได้ค่ะพี่
ใส่ไส้กรอกแทนได้ใช่ไหม
ได้ค่ะไส้กรอกก็ได้มีหมูสับมีแซลมอนก็ได้นะพี่แซลมอนชิ้นก็ได้แซลมอนเอามายีก็ได้ค่ะ
อืมฮึอืมฮึ
แล้วมีไข่กุ้งก็มาโรยก็ได้เพื่อความสวยงามก็จะเป็นปูอัดไข่กุ้ง
อืม พริกแพงหลากหลายได้อีกเยอะแยะ
ใช่ใช่แล้วแต่
แต่มีให้เลือกหลายหน้ามากก็ไม่ดีนะเราควรจะคิดหน้าที่เป็นพระเอกเราหนึ่งอัน
ต้นทุน ใช่ที่มันขายออกอ่ะจะได้ไม่ต้องทุนไปจมกับของที่มันขายยากไงนี่สวยงามนี่แฮมสองสำหรับทานเอง
เออ นี่ส่งไปให้คุณแม่ดูคุณแม่ภูมิใจในตัวลูกสาว
แม่ใคร
แม่มึงอะสิ
แล้วก็เรียง8 คำใช่ไหมคะก็คะไส้กันไปค่ะ ล่าง4บน4ก็จะมีปูอัด แล้วก็ ทูน่า ก็แฮมประกบไว้ซ้ายขวา
ล่างสี่บนสี่นี่หมดนี้ใช่ไหม
ใช่
ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสลัดโลต้องขออภัยด้วยเพื่อนไม่ได้เอากล่องใหญ่มานะคะเราก็เลยเอากล่องข้าวกล่อง20 บาทของเราไปใส่นะมันก็เลยไม่พอดีกันดูล้นๆนิดนึงขออภัยด้วยค่ะ
เลยเหรออ้วน
อันนี้เป็นสลัดโรลแบบพิเศษไส้นะคะ เพื่อนทำให้เป็นการพิเศษ เส้นที่ใช้ห่อนุ่มมากเลย
เข้าตู้เย็นก็ยังนุ่มอยู่
แล้วก็มันเหนียวหนึบๆแบบไม่เหมือนเจ้าอื่นที่เคยกินมันจะแบบกัดแล้วเละไปเลยเส้นอ่ะ
ใช่มันอยู่ที่ยี่ห้อบางอันก็กระด้างเข้าตู้เย็นแล้วก็จะกระด้าง แห้งๆแกงๆ
อันนี้คือ ตัวแป้งที่เอามาห่อคือดีมากเลย
พูเดพูเด
คือแป้งที่เอามาห่อเนี่ยนะคะแป้งที่เอามาห่อเนี่ย มันนุ่มเหนียวไม่เหมือนทั่วไปที่เคยกินเลยจริงๆอ่ะ
รู้ยังรู้ถึงต้องขาย60 บาท
อืม
เฮ้ยนิ้วไป
แล้วน้ำจิ้มก็อร่อยมากกลมกล่อมไม่หวานไปไม่เปรี้ยวไป ดีมากเลยไม่เผ็ด
ลืมกลิ่นแทนคนทำเลย
ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบสำหรับคลิปนี้นะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชมและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ